นี่นะผมโอ้โหสดแท้จากท้องทะเลนะผมตอนนี้พานก็ ถ่ายไม่ค่อยไหวแล้วเหมือนจะโยกโยกกันเรือแล้วทีมงาน อือหือ ไปนะผมคลิปนี้เดี๋ยวล่ำลาเลยนะผมถ่ายบางมันถ่ายบางพูดบางมันดูแล้วพานเมาเรือ
พานเมาเรือแล้ว
พานเมาเรือ
มาเล็กเหรอ
อยู่ไหม
อาบน้ำปะแป้งแล้วนะ รออยู่ดีแล้ว
ไม่ได้ของเราลำนี้ป่ะพี่
แล้วว่าหลอกให้เรามาสายเนี่ยไปรอบเดียวแล้วเนี่ย โอ้ กล้าเลย
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวไปลำนี้เลย
ได้เยอะไหม โอ้ยเอาแล้ว
นี่นะผม
เออผ่านไหนกัน
ครับผมก็สวัสดีนะผมวันนี้ครับพาในกันป่า เดี๋ยวจะพาไปตกหมึกนะครับผม ได้ยินเสียงว่าแล้วลมแรงเหลือเกินนะผมเนี่ย อัดยาไปแล้วนะผมสองเม็ดโอ้โหเดี๋ยวเมาเรือแน่นอน เดี๋ยวเก็บเสบียงอาวุธก่อนนะครับผมเนี่ย นี่ดูอาวุธนะครับผม ทีมงานเราได้ครบเครื่องแล้วตอนนี้ <laughs> ที่เรียกว่าจะเอาลำนี้ไปนะครับผมเนี่ย
เขาเรียกเขาเป็นนี่ติ๊กต็อกเกอร์ สายได้โคตรทันเลย มีเหลือรอบตกปลา
เออนี่ไว้นี่
นี่กำลังมัดมัดอาวุธอยู่นะครับผมช่วงนี้
เดียวเลยใช่เจมนะ
ของละโก้เราต้องเอาฉลามไม่ฟาด
ตีหน้าดินได้เนี่ย
ตีหน้าดินออกไปทางเนี้ยเออตีเลย
นี่ครับผม
ถ่ายรูป
เอาเหยื่อเหยื่อตายแล้วมึงโยสีกู
ไอ้โยมกินอยู่ ไม่ได้
อ้าว
เฮ้ยเบ็ดตกกุ้งเอ้ยตกปลาหมึก
ได้เขาเป็นกูเลยเขาเขียวเป็นกูแล้ว
ไปติดอะไรมาไม่รู้
เบ็ดตกปลาหมึกติดปลาอะไรกันนะปลาอะไรนะ
ไอ้โยม งามสวยงามสวยงาม
เอออย่างเท่อะ
มันมันมาพร้อมเพลงไอ้โจ๊กโซคูพอดีไงเออชนะว่าใคร
เอ้ยนี่ปลาบึก ปลาบึกได้แล้วนะผมอยู่ในนี้นะผม นี่ผมโอ้ยลูกพี่จัดแล้วผมมีการเดิมพันกันโดนกันหน่อยๆนะจังหวะนี้
ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง จังหวะนี้ด้วยอ่ะเออ น่าจะกลัวถึงจะหลุดมือเลย
นี่นะผมเฮ้ยเอาเอาเอาว่ะ
เดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย ใส่หางเลย
กลัว
เดี๋ยวไม่ดีโทรหายเพชรไม่เล่นอาจารย์บุ๋มด้วย
มามามา
เฮ้ยตัวสองจัดไปแล้วเฮ้ยเอาเรื่องจัด
คุยเอา
เอาไอ้อาร์ตคน
ว่ะ
เอาจับแล้วอ่ะ
เฮ้ยเอาเรื่องอ่ะ
เนี่ย
เฮ้ย
คุยสามวันแปดวันเลยนะไอ้แค่กันเนี่ย
เออ
ตรงนี้ห้าร้อยใครใครจะเน้นมา
ตั้ม ตั้ม
เฮ้ย
นี่นะว่า
เนี่ยช็อตนี้แล้วอ่ะ นี่จัดไว้อีกหนึ่งครับผมโอ้โหตัวสวยเลย
เอา
นี่นะผมโอ้โหสดแท้จากท้องทะเลนะผมตอนนี้พาก็ ถ่ายไม่ค่อยไหวแล้วเหมือนจะโยกโยกกันเรือแล้วก็ นี่สองตัวเลยครับผมโอ้โหแจ่มจัด
เราลูกเสือมาต้มเลย
โอ้ยโดนอีกแล้วครับผมโอ้โหเพิ่งหย่อนไปเมื่อกี้นี่ผมฝีมือจริงเลย
ไหนยอดจับใส่หม้อเดียวเลยกับน้ำดำ
นี่ของผ้านี่ยังแห้งอยู่เลยครับ
นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดเขามีมาให้ไม่เอา
นี่
ครับกินซอส
ตกไม่ได้นะผมอาศัยกินไว้ก่อนเราอะ ทีมงานตกหมึกทีมงานตกหมึก
ได้ยัง นี่ต้มเป็ด เป็ด
ไม่ต้มเป็ดก็มาแล้วนะผม นี่กับข้าว
เนี่ย เรือสายยอดชายครับ
โอ้ มีไตมีเชฟมีเชฟประจำเรือด้วยนะ
นี่
<laughs> ส่วนต้มยำปลาก็มาแล้วในหม้อนั้น
บุ๋ม
สดจากสนาม นี่
คนละห้าบาทสิบบาทพอ
เอา
นั่นเลย โย่
โอ้ยเกี่ยวพี่อะ อะไรอะ
นี่อาวุธเรายังแน่นอยู่นะผมเนี่ย เดี๋ยวไปลงปลาใหญ่
เราไม่โดดโดด
นี่กับเราแล้วผม นี่ผม อ๋อ
เอา ตักมือ
ไปเดี๋ยวใส่ข้าวก่อนนะผมเดี๋ยวไปลุยกันต่อหมาย หมายปลาใหญ่ หมายนะเปลี่ยนหมาย ปลาใหญ่แล้ว ปลาใหญ่ ใส่กันอยู่ โอ้มาไกลเลยนะผม เรียบร้อยแล้วนะผม สุดนะ
นี่ตรงเนี้ย
โอ้โห
แล้ว
เบ็ดโยกเลยผมเมื่อกี้นี้
มาแล้ว
โน่นนะผมดึงแล้ว
เก่า นี่เหรออาร์ต มันลากเข้ามันลากเข้านี่เลยอ่ะปะการัง
รอ
โย่ผูกเป็นหนูเลย
มาเล็กเหรอ
อยู่ไหม อยู่แล้วผม เพิ่งหย่อนแป๊บเดียวเลยนะผมเนี่ย
ไม่ได้
แต่คันอีกคันนี้เบ็ดวุบอย่างเงี้ยนะ เนี่ย
เป็นไงเป็น
ดูดูดูปลายเบ็ดนะ
เป็นมาเล็กอ่ะ นี่ทำไมไม่ได้อ่ะตายเหรอ แล้วไอ้อาร์ตผูกไว้แล้วอ่ะ ว่าไอ้อาร์ตผูกไว้ที่ มันตกมาอะไรอ่ะ
ข้าวมันตกมาเล็กครับ
ไอ้อาร์ตผูกไว้ไหนอ่ะ ที่ผูกไว้อ่ะ
อยู่ในถุงไอ้เนี่ยของแก๊ปอ่ะสีแดงอ่ะ
ไอ้ที่อยู่ในกองแก๊สสีแดงอ่ะ
ไอ้ถุงกระเป๋าอ่ะอะไรเงี้ย
เฮ้ยมันปิวอย่างเงี้ย
นี่ในถังนะผม
ใส่ใส่ตีใส่ป๋องอ่ะล้างเดี๋ยวล้าง
นี่อนุนไซลูก ใช่แม่ นี่ครับผมได้แล้วนี่โอ้โห สวยงามครับผม
ล้างล้างไหนอ่ะ
เตยเตยจากไอ้นี่ครับ
สดสด
เตยจากโคราช มาลงทะเลวันนี้
สดสดเด้ดูเลยสดจัด นี่หลังจะขึ้นมาจากไหนบ่อยนะผม
กี้นี่แหละ ของเราอ่ะ
นี่นะผม อ่าเดี๋ยวปิดคลิปเลยนะผมเนี่ย สดแท้จาก ทะเล <laughs> นี่เดี๋ยวทีมงาน ไปนะผมคลิปนี้เดี๋ยวล่ำลาเลยนะผมถ่ายบางไม่ถ่ายบางพูดบางมันดูพานเมาเรือ
เมาเรือแล้ว
<laughs> พานเมาเรือ โอเคผมไปนี่ นี่ครับโอ้โหนี่
มีความสุขทุกคนครับ
นี่ครับผม ไปลุยนะผม